สวัสดีครับ ผมบอมจากร้าน BK Media นะครับ วันนี้ผมจะมาเสนองานป้ายนะครับ เป็นป้ายพื้นโครงคอมโพสิตนะครับ ตัวอักษรซิงค์หน้าตันนะครับ อันนี้จากทีมงาน BK Media นะครับ ตัวป้ายอันนี้นะครับมีความยาว สิบห้า เมตรคูณ หนึ่งจุดห้า นะครับ ผมเลยแบ่ง สาม ส่วนมานะครับ ส่วนละ ห้า เมตร อันนี้เราขึ้นส่วนแรกก่อนนะครับ นี่นะครับ ส่วนแรกที่เราขึ้นนะครับ ส่วนแรกเสร็จก็มาส่วนกลางนะครับ ส่วนที่สองนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นส่วนที่สามนะครับ ครบ สิบห้า เมตรพอดีนะครับ ป้ายนี้นะครับ เนื่องจากมันยาวนะครับ เราก็เลยตัดแบ่งมา สาม ส่วนนะครับ เพื่อการติดตั้งที่ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้เป็นป้ายเดิมของลูกค้านะครับ เป็นไวนิลขึงโครงเหล็กนะครับ เริ่มซีดแล้วนะครับ ก็เลยจัดการเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าคนไหนสนใจงานป้ายสวยๆแบบนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับ BK Media ยินดีบริการครับผม สุดท้ายต้องขอบคุณ ยี่สิบเก้า Automobile มาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ